การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนบ้านกาน้ำของนายเขี้ยวกุด สำหรับแนวระทึกขวัญ แนวรักที่มีเนื้อหาดราม่าและการแย่งชิง ย้ายไปอยู่ที่ช่องแยก Lovely Sakura Grow Up ช่องนี้นะคะ อายุไม่ถึง 13 ก็สามารถไปรับชมได้ ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสค่ะ ส่วนแนวทั่วไปในวันนี้รวมแบบโลภมากเลยค่ะ 3 คน 3 หัวข้อ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่ซากุระโกส และนี่คือสายจากทางบ้าน วันนี้มีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้เราฟังครับ ครับพี่โจ๊ก เรื่องมันมีอยู่ว่ามีบ้านหลังหนึ่งปลูกอยู่กลางลานกว้าง มันก็น่ารักดีเป็นรูปกาน้ำแต่ว่า ในช่วงกลางคืนมันจะมีเสียงเพลงแว่วออกมา แต่ไม่ใช่ดนตรีไทยนะครับ หลอนกว่านั้น เพราะเป็นเพลงที่เจ้าเขี้ยวกุดเต้น ใช่ครับพี่โจ๊ก บ้านหลังนั้นมีเจ้าเขี้ยวกุดอาศัยอยู่ ซึ่งผมเปิดเพลงมันไม่ได้ เพราะไม่แน่ใจเรื่องลิขสิทธิ์
อะไรเนี่ยกะจะฟังแก้เครียด รู้สึกว่าจะเครียดหนักกว่าเก่าแฮะ ฉันชื่อไมมินค่ะ ฉันเป็นลูกครึ่งเงือก คุณพ่อท่านกลัวว่าฉันจะโดนจับไปโชว์ตามงาน ก็เลยเลี้ยงดูเหมือนไข่ในหิน อยู่แต่ในคฤหาสน์เซ็งจะแย่อยู่แล้ว โธ่คุณพ่อคะ ที่คุณแม่มีแบดเอ็นแบบนั้นเพราะติดอวนชาวประมงไป แต่เนี่ยมิ้นอยู่บนบก
ยังไงลูกก็ควรมีคนดูแล การแต่งงานตอบโจทย์ที่สุดแล้ว
แต่มันต้องไม่ใช่เพื่อนคุณพ่อที่เป็นคนพิลึกพิลึกเจ้าของบ้านกาน้ำหลังนั้นสิคะ แป๊บนะคะ ได้เวลาทูน่ากระป๋องของมิ้นแล้ว
ยายมิ้น แต่เขาดูแลลูกได้แน่นอน เพราะไม่มีใครอยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ก็ลูกดันเป็นเงือกที่ชอบกินเนื้อปลา แล้วพอกินปลาเข้าไป
นี่นายบอดี้การ์ดหยุดหัวเราะนะ <laughs> แม้แต่เลเชลก็หัวเราะเหรอเนี่ย เห็นแก่ความเป็นเพื่อนหรอกนะ ถึงไม่โกรธน่ะ
แหม คุณหนูคะ หยอกเล่น
ก็เคยบอกแล้วไง อย่าเรียกแบบนี้เราเป็นเพื่อนกัน
โอเคจ้า มิ้น ถ้าไม่อยากแต่งงานก็มีอยู่สองทาง 1. หนี 2. ดื่มกรีเมทเชคเพื่อลาโลก
เอ๊ะ ทางสะดวกจนน่าใจหายเลยแฮะ เอาเถอะ แต่ก็ดี เดี๋ยวนะ รถคันนี้ น่ะ นายดาร์กนี่นายรู้ตัวอยู่แล้วเหรอ หรือคุณพ่อสั่งเอาไว้ อย่ามาขัดขวางนะ คุณหนูเคยได้ยินไหมครับ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด หืม แสบนักนะ นายบอดี้การ์ดดาร์กพาฉันมาปล่อยที่ที่ฉันไม่อยากเข้าไปมากที่สุด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีกลิ่นปลาหอมๆด้วยแฮะ มาจากข้างใน นี่คือบ้านของนายเขี้ยวกุด คนพิลึกเบียวเบียวในคำร่ำลือนั่นเหรอ บ้านสวยอยู่นะ เป็นคนยังไงกันแน่ เหมือนจะไม่มีใครอยู่ ข้างล่างนี่ไง กลิ่นปลามาจากข้างล่าง เอาเถอะ ถึงจะเหมือนสโนไวท์ที่เข้าบ้านคนแคระแล้วถือวิสาสะกินอาหารเขา แต่ยังไงท้องอิ่มก็ดีกว่า ว้าว นี่มันเค้กปลาแซลมอน หืม อร่อยอ่ะ กินให้หมดไม่สนหัวโต เอ๊ะ ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง เหมือนที่ฟังในซากุระโกส นั่นน่ะนะ เจ้าบ่าวฉัน ในที่สุดก็ออกมาได้ แล้วนี่พวกเขาโห่ร้องอะไรกันเนี่ย เฮ้ย จริงสิ ฉันกินปลามานี่ก็เลย นางเป็นตัวอะไรละเนี่ย ถ้าเอาไปออกรายการเกมโชว์แล้วก็ดังแน่ ที่หล่อนหัวโตก็เพราะเป็นหนี้นะครับ เคยได้ยินไหม เป็นหนี้หัวโต
เอิ่ม ฉันว่าตัวนี้แปลกกว่า
นายเขี้ยวกุด ปล่อยเลยนะ โดนจับไปรายการเกมโชว์ก็ยังดีกว่า เป็นเจ้าสาวนาย น่ะ นี่นายคือ ครับ ผมเอง นายดาร์กจะเรียกดาร์กี้ก็ได้นะ ให้ตายเถอะ นี่นายกับพ่อน่ะ ต้มฉันสะเปื่อยเลย แหมแหมเพิ่งเห็นเงาะถอดรูปก็วันนี้ ถ้าไม่เอาเจ๊ขอนะคะ
ฮะฮาชิว แม้มันจามอยู่เรื่อย สงสัยลูกสาวฉันคงรู้ตัวแล้ว
คุณท่านไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่เลเชลนี่สิ ถ้าเจอหน้ากัน มีหวังโดนเป็นชุด
นี่ นายบอดี้การ์ดดาร์กถามจริง ทำไมนายต้อง cos เป็นเจ้าเขี้ยวกุดด้วยล่ะ อ๋อ ก็เพลงมันหลอนในหูเป็นเดือนแล้ว ไม่หายสักที ก็เลย cos แล้วเต้นมันซะเลย น้องเขี้ยวกุดเนี่ยน่ารักมากๆ เต้นสวยมากๆค่ะ เชื่อว่าต้องมีคนขอ ID บ้านกาน้ำด้วย เดี๋ยวแจกทีหลังนะคะ ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย